นี่จ้ะ ถึงเมืองที่พี่ทรายอยู่แล้วจ้ะ อีกไม่ไกลจ้ะบ้านพี่ทราย ใกล้จะจะถึงแล้ว เจ็บคอเพื่อนๆคันคออะ เป็นหวัดช่วงนี้คนจะเป็นไข้หวัดใหญ่เยอะจ้ะ ตื่นมาก็เสียงหายจ้ะ ถึงบ้านพี่ทรายแล้วจ้ะ นี่นี่ รถพ่อใหญ่ไมเคิลจอด อยู่นู่นก็ของย่า ฮัลโหล
เอามาแล้วบอกโอ้ย
มาแล้วนี่
เออเพิ่งกินข้าวเสร็จโอ้สวัสดีค่ะน้าจอยกันลูก
แอนดี้ไปซื้อของสิบนาทีเดี๋ยวมารับจอยได้ไหม
โอ้โอ้มามามา
โอเคเป็นไง
อืม โอ้
ไปสวัสดีย่างลูกสาว
สวัสดีค่ะก่อนเออ
สวัสดีค่ะหนูคิดถึงนะจอย
ยามา
ย่ามาโอ้โหย่ามาเอาย่ามาเสียย่าอยู่ไหนลูกเดี๋ยวน้าจอยไปสวัสดีย่าก่อน
อืมอย่ามา อันนั้นจะทิ่มเอา
เอาเอาเอานั่นก็สวนผักจ้าผักสวนครัวของใครเนี่ย
ผักสวนกล้วย
<laughs> สวนครัว
ผมมีแนวใส่ผุนเอากองป๊อปคอร์นมาใส่
ไหนกล่องบอผ่อนนั่น
นี่
เออ
โอ้ป๊อปคอร์น
นะ
เบิ้งเบิ้งเบิ้งแม่จะขึ้นไปตัดนี่ให้จอย
เอาตัด ใช้เลยฮะตัด
หุ่นคักบ่บานมันบ่มีหมองสียองในเย็นนี่บ้าน
เออ เอา
คืออยากว่าหันเหลียวจอย
นี่นี่จ้ะนี่จ้ะ อ้าวปีนขึ้นไปจ้ะ
เออ
ตัดกิ่งแล้วนะมันชน
นี่นี่เบิ่งนี่มันงามๆนี่เอาออก
เออ พี่ก็ตัดกิ่งเลยสิมัน
เพราะว่าพี่ว่าสิตัดออกด้วยไงว่าอยากให้มันยาว
เออตัดเลยตัดเลยตัดเออตัดออกเลย
ตัดเลยเนาะ
เออ
นี่เมลี่ไปใส่แล้วเมลี่
นี่ เอาไปให้ลูกทำไมเรามันก็จะ บาดมือปักมือตะคงตะไคร้มีหมดจ้าเพื่อนๆเออนี่ตะไคร้ตะไคร้
เออมีหมดดิ ตักว่า
ผักสวนครัว
มันหัง มันบ่ทันได้งามม้วนนี่
พี่ต้องเลื่อนหมุนดิ
อืมเดี๋ยว เอาม้วนนี้ให้มันหมดเออไอ อันนี้มันต้องเคลียร์ใหม่จ้อย
อืม
กระเทิงกระถางเฮ็ดใหม่บ่ทันได้มีเวลาเฮ็ดอรรถจักมันหยัง
ต้องหา โอ้ก็ทั้งเรียนขับรถทั้งไปช่วยน้องแม่โอลิเวียทำฟาร์มให้ลุง
เออ
เออหลายอย่าง
บ่ทันได้บ่ทันได้ว่าง
อืม พี่บอกเขาหน่อยแอปเปิลเป็นไงชิมแล้ว
แซ่บอร่อยอยู่จ้า
อร่อยอยู่จ้าแต่ว่าที่ว่าอร่อยอยู่จ้าในเสียงนี่คือว่าเขาชอบกินของเปรี้ยวนะเพื่อนนะ
เออ บ่หมายถึงมันมันออกแบบว่ามันมันหวานแบบคนมักหวานเนี่ยไหมจอย
หวานแล้ว
คือมัน
หวานน้ำเยอะกรอบ
มันหวานเออแบบนั้นนะพี่จะชอบมีเปรี้ยวนิดนึงแต่ว่ามันก็กินได้หมายถึงว่า
จอยชอบหวานไงพี่จอยถึงไปขนมเก็บมาใหญ่เลย
ย่าก็ชอบย่าบอกว่าเดี๋ยวจะเอาอยู่สามสี่ลูก
เอาย่ากินแล้วเหรอ
กินเออพี่ปาดให้กิน
อ๋อเหรอ
แต่ว่าเออเดี๋ยวจะ
ก็แกบอกว่าแกไม่ค่อยกินแอปเปิล
โทแต่ก่อนแกกินอยู่แต่ว่าเฒ่ามากแกมากแกอย่างก็ท้องเสียเร็วไงผลไม้น่ะกินอยู่ไม่เยอะไง
อืม ทำให้แกท้องเสียแล้ว
ผลไม้มันทำให้เข้าห้องน้ำดีไงจอยเพื่อนก็
อืมแกไม่ต้องการแบบไหนนะ
เออแกบ่ต้องการเขาเพราะว่า ไอ้แล้วเซนซิทีฟเยอะนี่ผลไม้แกไม่กินเลยแต่ก่อนแกก็กินนี่แหละแต่ก่อนก็กินแอปเปิลนั่นแหละของโปรดเพื่อน
อืม อืม พ่อใหญ่ไหมยังกินนะ
อืมแซ่บ
จ้ะ
โอ้ย
จอยจอยตัวเบาเกินที่จะขึ้นเป็นนั่งตัดอย่างนั้นเพื่อน จอยตัวเบาเกิน
อืมเอาล่าง
จอยก็เลยให้คนที่อ้วนๆจ้ะ คนที่แบบน้ำหนักเยอะๆขึ้นไปปีนตัดอย่างนั้นจ้ะ
อืม
ส่วนจอยก็จะยืนคุยภาคไปจ้ะนะเพื่อนๆนะนี่จ้ะพริกก็กำลังออกดอกแต่ก็ร่วงเพราะมันหนาวอะไรนี่มันก็ยังหนาวนะเพื่อนๆนะ
นี่
แล้วแล้วแล้วเพี้ยเยอะมากเพี้ยเยอะมาก
ตาเบิ่ง อืมตาเบิ่งปีหน้ามันสิมีให้มันสิมีหน่วยให้บ่นั่นล่ะพี่งงว่ามันมาแต่ไสพี่อะงง
อืม มันก็มากับดินไง
อืม
เดี๋ยวมันก็จะขึ้นต้นมะกรูดทีนี้มะกรูดก็จะใบหงิกใบงอ
เนาะตะกี้บ่เป็นเด้มันมานำตัวนี้ล่ะตะกี้บ่มีเพียเด้ใบบักกูดพี่นี่
อืม อืม อืมเดี๋ยวทีนี้มันจะมันจะมีเพี้ยใบหยิกใบงอจ้ะนู่นจ้ะ ยืนจ้ะ อย่างนั้นละจ้ะก็วิ่งไปวิ่งมาจ้ะให้เล่นกับย่าเดี๋ยวย่าก็จะกลับบทบาทแล้วมารีมานี่ลูก มานี่มาหาเจ๊จอยหน่อย <laughs> มานี่มาทางนี้ลูกมา
เราไม่ได้กินอันนั้นตัวใส่
มาสวัสดียัง
ใบอันนั้นใบบักกูดเออทิ่มแล้วบ่
หนูกินใบมะกรูดเป็นไงหนูสวัสดีสวยๆสิหนูสวัสดียัง
กินทิ่มใบบักกูด
สวัสดีจ้า
หนูคิดถึงน้าจอยมากไหม
จ้า
จ้าด้วยโห
จ้าค่ะ
เดี๋ยวหนูไปโรงเรียนหนูสนุกไหมลูกหนูไปโรงเรียน
ย่า
จ้าอืมทรงผมหน้าม้าด้วยใครตัดอีกเนี่ย
แม่ชายดัด
แม่สายตัดหน้าม้าให้อีกแล้วเหรอลูกเดี๋ยวดูมันเท่ากันไหม ไปดูมันเท่ากันไหมโอ้มันโอเคอยู่งวดเนี้ย งวดนั้นโอ้โหตัดอะไรก็ไม่รู้เพื่อนๆเอ้ยตะเลิดตะลงทรงเป๋ไปเป๋มาเลยอ่ะ เออไม่ทรายไม่ นี่จ้ะพ่อใหญ่แอนดี้
มันเย็นแม่ก็เลยปิด
กับพ่อใหญ่แม่ก็คุยกันอยู่จ้ะไม่ได้ถ่ายเขา น่าให้เขาคุยกันพี่เขากำลังล้างถ้วยด้วยเครื่องจ้ะ
เออเอาเข้าเครื่องมันหลายหลายมือนี้
นะจ้ะ
วันอาทิตย์
จะมีช่องใส่ทุกอย่างอย่างนี้จ้ะ
เออใส่แก้ว
ใครไม่เคยเห็นการล้างถ้วยล้างชามก็ดูเลยจ้ะในในเครื่องนะเพื่อนๆนะ
อืม
ส่วนใหญ่ ก็จะเห็นล้างด้วยมืออันนี้
สะอาดสะอาดจอยอันนี้พี่ห้องยาอัน
ใช่ไหม
แบบว่าเราล้างด้วยมือเนาะมันโดนใส่โดนมากกว่าสิบปีไปแล้วใส่เครื่องขาวคอนหล่อนนี่จอยนี่
จ้ะ ใช่
มัน
เพราะมันน้ำร้อนเต็มที่
น้ำห้อนแบบห้อนแบบ จนไปจับเราห้อนเลยเห็นไหม
ไม่เหมือนน้ำต้มนี่แหละจ้ะ
เออห้อนแต่ว่าเขาก็ให้เอาอัน
นะ
พลาสติก ที่ที่ทำแบบว่าที่ ที่ ไม่ได้ทำเฉพาะในเครื่องเขาไม่ให้เอาเข้านะ
จ้ะแล้วมันก็จะมีบางอย่างด้วยนะเพื่อนๆที่เอาเข้าได้ไม่เข้าได้อย่างอย่างพวกถาดพวกนั้นบางอย่างก็เอาเข้าไม่ได้จ้ะนี่
แมน เออบางอันก็เข้าไม่ได้
จอยจะให้ดูนี่ ก็เรียงเรียงอย่างเงี้ยจ้ะนี่เรียงเหมือนพี่ทรายเรียงอยู่เนี่ยจ้ะ
อืมจาน
จ้ะมันก็จะเป็นชั้นใครชั้นมันชั้นช้อนชั้นแก้วชั้น จานอะไรเงี้ยจ้ะ
อืม
เขาใช้ล้างกี่กี่นาทีพี่ข้างในอ่ะกี่ชั่วโมง
มันแล้วแต่โปรแกรมพี่ใช้โปรแกรมธรรมดาที่ไม่สกปรกประมาณไอ
อืม
ประมาณประมาณหนึ่งชั่วโมงนี่แหละ
หนึ่งชั่วโมงแต่ถ้ามาถ้าไขมันมากหรือมันมากๆก็จะอีก
เออประมาณชั่วโมง ประมาณเออใส่ไปอีกประมาณสองชั่วโมงก็ได้มี
ใช่จ้ะจะเป็นอย่างนั้น
อืมแล้วแต่โปรแกรม
โปรแกรมเขาจะกำหนดให้เนี่ยเพื่อนๆไม่ได้กำหนดให้หรอกเราตั้งเองนี่แหละ
เราจะตั้งเออมันมีโปรแกรมให้ตั้งอยู่
เเครื่องเขามันจะมีโปรแกรมให้เราตั้งแต่แล้วแต่เราจะอยากจะล้างทั้งวันก็ตั้งทั้งวันนะจ๊ะ นะ
อืม
ออกมานี่ไม่เหลืออะไรเลยอ่ะ
<laughs> นี่พลาสติกแบบนี้นะรุ่นสมัยก่อนตัวนี้นะเข้าไม่ได้แต่สมัยใหม่มันทำมาเข้าได้อันนี้ของย่าเนาะก็เลยเก็บไว้นะจ๊ะ
อือฮึ ใช่ จ้ะ
เข้าไม่ได้ อันนี้หม้อนี่เข้าได้
ก็ตอนเราก็หาพื้นที่เพื่อ แต่ว่าต้องหาตอนเราน้ำมันต้องเข้าถึงด้วยเนาะ
แมนอืม
มันจะได้สะอาดจ้ะ
แมน นี่จะมาใส่ตัวนี้
เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวพี่ทรายก็จะปิด ทำเสร็จเขาจะปิดให้ดูจ้ะเพื่อนๆ
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ย
นี่ละเออ
ยัดเข้าไป
เสร็จแล้ว
อืม มันก็ทุ่นแรงเราไปด้วยเนาะ
อืม
พี่ทรายเขาใส่ถุงมือเขาแพ้น้ำยานะเพื่อนๆนะ
เทน้ำยา
แกแพ้น้ำยาล้างจานทุกยี่ห้อจ้ะ
อืม
แกต้องใส่ถ้าแกไม่ใส่มือแกลอกจ้ะเนาะคนเรา
อืม
มันภูมิภูมิต้านทานไม่เหมือนกัน ของจอยจอยโอเคอยู่อืม
ใส่นี่อีกอันนึงหาหาแนวใส่
เออหาใส่ไป เขาให้ใส่ได้น้ำหนักได้กี่โลพี่
มันไม่กำหนดจอยแต่ว่าข้างบนส่วนใหญ่เขาให้เป็นไอ้ของที่มันเบาๆหน่อยนะข้างบน
จ้ะ
ส่วนใหญ่จะต้องล็อกแก้วจะเสียล็อกแก้วแล้วก็พวกถ้วย
อือฮึ
ข้างล่างจะเป็นจานเป็นล็อกจานเออเป็นหม้อสินะ
เป็นจานเป็นหม้ออ่า
นี่จะ
นี่จ้ะวางซ้อนๆกันไปอย่างนั้นจ้ะ
เออนี่แหละพวกนี้เป็นพลาสติกล้างเอง <laughs> นี่แหละ แล้วก็ใส่อันนั้นใส่น้ำยา
นี่จ้ะ อันนั้นก็ขังน้ำยาแกจ้ะ
มันจะเป็นก้อนจ้ะ
ไหนดู
นี่
อืมเป็นก้อน
เออ
ก็เหมือนกับพวกน้ำยาซักผ้าจ้ะอันนี้แต่สำหรับอันนี้ล้างแก้วล้างถ้วยล้างชาม
ล้างถ้วยโดยเฉพาะในเครื่องโดยเฉพาะนะมันจะ
จ้ะ อืมแล้วก็
ออกมานี่ใสสะอาด
อืมก็ใส่ตรงนี้จ้ะ
อืมนี่ใส่นี่นี่
เนี่ยใส่ลงไปอย่างเงี้ย
นี่แหละโปรแกรมนี่
แล้วก็
พี่จะเปิดให้ดู
นาน นี่ turn on
แล้วก็เออมันก็จะมี eco มีแบบสกปรกมากสกปรกน้อยสินะ นี่พวกนี่พี่จะเอา
อืม
เอาตัวนี้เอาตัวนี้ธรรมดานะ
เออ
ตั้งหกสิบ
อันอันนี้อันนี้แบบแบบแรงหน่อยเนาะ
มันจะมีเออว่าจะอันนี้มันแบบไม่แบบเร็วตัวนี้นี่
เออ
กี่นาทีนี่
อันอันนี้อันนี้แบบนานเนี่ยอันเนี้ย
เอออันนี้นานเอออันนี้อันนี้ธรรมดานี่
อ๋ออันนี้ล้างแบบธรรมดา
กี่องศาเนี่ยจอยเขาบอกหกสิบเท่าไหร่
หก หกสิบห้า
พูดเกือบเลยครึ่งเดือนแล้ว
อันนี้เจ็ดสิบ
เอออันนี้เจ็ดสิบพวกที่สกปรกเยอะๆนะมันเยอะๆนะ
อือฮึ
พี่เอาตัวนี้
อืม
แล้วก็สตาร์ท
อืมแล้วก็เสียงดังน้ำจ้ะ
แล้วก็วูบวูบเลย
เออก็เหมือนเครื่องซักผ้านั่นแหละจ้ะ
เออ
ลูกละสองปอนด์จ้ะ อันนั้นก็สามปอนด์ไม่แพงเลยเพื่อนๆนี่จ้ะ
Two varieties, but both is the same. Our giants did exactly the same.
เราจะซื้อสีเทาจ้ะนี่น้องแอนทำจ้ะวันนี้ก็ พ่อใหญ่แอนดี้ไม่ได้ทำเนาะน้องแอนทำแต่เขาไม่ให้ถ่ายเขาจะ อันนี้คืออะไรนะแอน
Roast leg of lamb and roasted carrots.
จ้ะนี่น้องแอนทำนะ อบขาแกะจ้ะแล้วก็ แครอทอบจ้ะ แล้วก็ Yorkshire pudding น้องแอน
Homemade.
homemade จ้ะ
My first time.
น้องแอนทำครั้งแรกจะ homemade แล้วก็มันฝรั่งอบจ้ะ แล้วก็อะไรเนี่ยแอน
Stuffing.
Stuffing จ้ะ นี่ น้องแอนทำจ้ะแล้วก็ต้มผักจ้ะนี่ ทุกอย่างน่ากินจ้ะ แล้วก็มี เกวี่ น้องแอนก็ทำจ้ะ วันนี้ทำให้แม่กับพ่อกินวันอาทิตย์จ้ะ